วิ่ง 8,000 โลหาไม่ได้อีกแล้วหาไม่ได้จริงๆนะจะพลิกแผ่นดินหาแค่เลเวลไหนก็หาไม่ได้อีกแล้วค่ะเพราะวิ่ง 8,000 โลแท้ๆเจ้าของเดียวจากห้างสภาพหอมใหม่กริบแทบไม่ต่างจากป้ายแดงแต่ราคาอยู่เพียง 990,000 บาทเท่านั้นกับ C180 Exclusive เครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดน้ำมันและไว้วางใจได้มีความเสถียรเรียกได้ว่าใช้ยาวๆได้สวยๆมาพร้อมลุคเรียบหรูแบบสุดๆกับดาวโลโก้ Mercedes-Benz แบบลอยและภายในสีเบจสุดหรูหราคราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พาดูรอบๆนะคะ1รอบก่อนเลยนะคะสำหรับ C180 Exclusive ค่ะทุกคนรุ่นย่อยนะคะ Exclusive จะไม่เหมือนกับรุ่นย่อย MG หลายจุดเลยโดยที่ Exclusive เนี่ยชื่อรุ่นเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะเน้นความ Exclusive คือความไม่เหมือนใครมีแต่ฉันคนเดียวที่เป็นนะคะนี่เพราะฉะนั้นเลยค่ะหน้ากระจังดาวลอยนะคะที่บ่งบอกและตะโกนของความหรูหราของความเป็น Mercedes-Benz แบบสุดๆเข้ากันเป็นอย่างดีกับหน้ากระจังที่เป็นโครเมียมทุกคนให้ความรู้สึกแบบโอ้โหนี่คือเบนซ์อย่างแท้ทรูในขณะเดียวกันทุกคนจะเห็นนะหน้ากระจังเขาปิดเอ้าหน้ากระจังปิดลมจะเข้าไปได้ยังไงล่ะคุณเน้งอ๋อค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะเป็น Active Air Stream ค่ะสามารถที่จะรีดอากาศตามการใช้งานการเผาผลาญของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยนะคะไฟหน้าสวยมากอยากซูมให้ดูนะคะตัว W205 ของเราตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะคะ High Performance ที่มีเส้น LED Daylight เส้นนี้จะติดในเวลากลางวัน ส่วนจุดๆๆๆนี้ก็คือเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะคะหรูหราหมาเห่ามากๆ มีเส้นโครเมียมล้อมกรอบ โอ้โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปหมดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไฟหน้ารถที่สวยที่สุดของเราเลยทีเดียว มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างภาพใหญ่จะเห็น silhouette ที่เป็นรูปทรงซีดานแบบหรูหรา คือขับมาเน้นตะโกนคือคำว่าหรูเลย จะเน้นเป็นรูปทรงซีดานเก๋ง ไม่ได้ดูสปอร์ตจนเกินไปทำให้ดูภูมิฐาน ดูแบบว่าใจถึงพึ่งได้ ล้อแม็กลาย multi-spoke นะคะ สีโครเมียมเสริมกับตัวโครเมียมตัวรถที่มีทั้งบริเวณสเกิร์ตด้านล่าง แล้วก็บริเวณรอบขอบหน้าต่างได้เป็นอย่างดีมากๆ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทรงซีดานแล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายอันโดดเด่นของ W205 นะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไฟท้ายที่ถอดแบบมาจากพี่ใหญ่ของเขาก็คือ S-Class W222 นั่นเองค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องด้านท้ายนะคะ ตรงปลายท่อและ diffuser หลังมีการตัดด้วยเส้นโครเมียมสุดหรูหราเรียกได้ว่าคันนี้นะคะตะโกนทั้งคันรวมกันคือคำว่าหรูหราตามสไตล์ Mercedes-Benz อย่างแท้ทรูนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ ภายนอกก็สวยงามหรูหราแล้ว ภายในมาพิสูจน์กันว่า 8,000 กิโลจะสวยใหม่กิ๊กขนาดไหนนะคะ เข้าออกรถได้ง่าย ๆเลยค่ะคุณ โอ้โห ภายในค่ะ 8,000 โลต้องได้อย่างนี้นะคะ ความกริก ความวิบ ความวิงวิง ความออร่า ที่แผ่กระจายออกมาจากภายในนี่คือหาได้เทียมจริงๆ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมาดูของจริงที่โชว์รูม Benz MOTOR MALL แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกับรถคันไหนในตลาด บอกเลยนะว่า C180 Exclusive คุณอาจจะหาได้ในตลาดแต่คันอื่นนะคะ ด้วยเลขไมล์ที่เขาใช้ไปในชีวิตประจำวันตามปกตินะคะ จะหาที่ไหนที่สภาพเนี่ยมันออกมาได้แบบนี้นะคะอ่ะเราไปดูในส่วนของออปชันภายในกันบ้างนะคะ มาซูมกันดูนิดนึง ตัว Exclusive เนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะ แม้ว่างบจะถึงตัว AMG นะ แต่เขามาจบที่ตัว Exclusive เหตุผลเพราะอะไร เพราะชอบดีไซน์ภายในค่ะ ดีไซน์ภายในของตัว Exclusive เนี่ยเป็นสีเบจ two-tone ที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ คุณลองชมดูนะคะ ด้านบนของตัวรถเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลออกช็อกโกแลตออกมอคค่ามูสนะคะ ดูค่ะ แต่ก่อนเนี่ยรถที่ได้คอนโซลด้านบนเป็นหนังเนี่ยต้องเป็นรถ range 10 ล้าน แต่นี่ในงบ 990,000 บาท คุณได้รถที่คอนโซลด้านบนเป็นหนัง ซูมให้ดูนะคะว่า material ของคอนโซลด้านบนเป็นหนังและมีstitching สีครีม โอ้โห สวยงามหรูหรามากเวอร์ ด้านบนของแผงประตูเช่นเดียวกัน เป็นสีน้ำตาล stitching สีครีม แล้วคุณดูสิ รถสีครีมมันหลอกกันไม่ได้นะคะ เยินคือเยินกริบคือกริบ แล้วดูความกริบของรถสีครีม ซูมให้ดูตั้งแต่หัวเบาะไปจนถึงด้านล่างนิดนึงนะคะ ว่าใหม่เหมือนมันแทบไม่มีคนนั่งอะ่ะ มันมีคนนั่งมาจริงเหรอเนี่ย 8,000 โลแท้ๆ และได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ โอ้โห ด้านบนจนถึงด้านล่าง บอกคือเหมือนไม่มีคนนั่งอะบอกเลยว่ารถคันนี้ออกห้างมา 2 ล้านกว่า ปัจจุบันมาให้คุณ 990,000 บาท ประหยัดไปเกือบ 2 ล้านบาทแบบเต็มๆ ในสภาพที่แทบไม่ต่างกับป้ายแดงหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ นอกเหนือจาก two-tone ที่เป็นด้านบนสีน้ำตาลเข้มด้านล่างสีเบจค่ะ จะเห็นว่า trim ต่างๆของตัวรถจะใช้เป็น matte โครเมียมทั้งหมด คือเป็นโครเมียมที่มีผิวสัมผัสด้าน ทั้งตัวหน้าจอเรือนไมล์ทั้งตัวพวงมาลัย ทั้งตัวช่องแอร์ จะเป็นโครเมียมแบบด้านๆ ที่เป็นการหรูหราแบบผู้ดี เป็นหรูหราแบบไม่ตะโกนนะคะ เป็นการหรูหราแบบ old money โอ้โห น่าใช้ น่าเป็นเจ้าของมากๆ ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนิดนึง พลาสติกยังอยู่นะคะ ความ 8,000 กิโลของเรา พลาสติกยังอยู่ พลาสติกยังอยู่นะคะ อ่ะ สตาร์ทรถ เดี๋ยวนะ สตาร์ทรถมาดูกันนิดนึง ปุ่ม push start นะคะ ก็เป็นโครเมียมแบบ matte นะคะ เปิดมาทุกคน อ่ะ ชมกันเลยนะคะ นะคะ 8,000 ค่ะ เอา 8,778 กิโลแท้ๆ โอ้โห กิบแค่ไหนคะคุณขาอ่ะเดี๋ยวขึ้นหลังเลยนะจ๊ะขึ้นหลังเลย แล้วพอ feeling นะคะของการเข้ามานั่งใน C180 นี่นะมันจะฟินมากแบบมากแบบมากๆนะคะอ่ะถอยหลังสุดก่อนนะถอยหลังสุดก่อนนะ เนี่ยจะเห็นว่า ผ้าหลังคานะคะเป็นสีครีมหมดอ่ะเนี่ยปุ่มเปิ่มนะคะที่บังแดดเป็นสีครีมหมดหรูหราตามท้องเรื่องมากมองลงมาเป็นครีมเป็นน้ำตาลโอ้โห พีคขนาดนี้ไม่ไปในไลฟ์ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะใครที่รออยู่เนี่ยต้องรีบคว้าไว้เลยนะหลุดไปไม่ให้ไม่มีอีกแล้วจริงนะคะ พอมองลงมาเป็นน้ำตาลหรูแล้วตรงกลางนะคะเป็นลายไม้สีน้ำตาลอ่ะซูมจากตรงนี้ลงไปให้ดู นิดนึงนะคะโดดเด่นด้วยตัวนาฬิกากลางนะคะ นาฬิกากลางที่เป็นนาฬิกาอนาล็อกนะโลโก้เบนซ์นะคะ โอ้โหสวยงามมากเรียกว่าหรูหราจริงๆนะคะในทุกๆตารางนิ้วแล้วใหม่กริบสมเป็น 8,000 โลคราวนี้พาไปดูเบาะหลังกันบ้างนะคะ อ่ะ กล้องฉายให้ดูเบาะหลังเลยนะจ๊ะสีครีมนี่คือชนะเลิศ นะแล้วแบบใหม่กริบอ่ะซูมแบบ texture ใกล้ๆให้กับคนทั้งบ้านเห็นประหนึ่งเหมือนมาดูเองที่นี่นะจ๊ะ อ่ะซูมเบาะนะคะสวยงามใหม่กริบนะคะตามท้องเรื่องแบบสุดๆนอกจากนั้นค่ะออปชั่นลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้ C180 Exclusive คันนี้ใส่ของได้มากประหนึ่ง SUV ค่ะพับเบาะหลังได้แบบ 40 20 40 นะคะใครมีกระเป๋ากอล์ฟกระเป๋าเดินทางจักรยานอุปกรณ์ตั้งเต็นท์จัดไปแบบเต็มรูปแบบค่ะ 990,000 บาทได้รถสภาพป้ายแดง 8,000 โลหาไม่ได้อีกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นให้สิทธิ์ท่านที่จองก่อนท่านแรกเท่านั้นนะคะ กับ C180 ค่ะ Exclusive คันนี้ 8,000 โลเจ้าของเดียวจากห้างนะคะคันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีย้อนหลังกับเจ้าของท่านใหม่ด้วยที่ เป็นท่านแรกที่จองทันนะคะกับรถที่หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ 990,000 บาทเท่านั้นอย่างนั้นนะคะในวันนี้นะคะเน้นกับ C180 Exclusive 8,000 กิโลคันเดียวในประเทศไทยต้องลาทุกคนไปก่อนเจ้าของใหม่ผู้โชคดีจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูมาจนจบคลิปเลยอย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ดๆเลยค่ะถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลยหรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆได้เลยนะคะนอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ